สวัสดีครับพี่น้องครับ มาที่นี่เอา มาเด้อพี่น้อง FC ทุกคนเด้อ แซ่บๆน้ำสาวม่วนเด้อบัดที่นี่ ป้าด ของแท้เลยบัดนี้แต่แซ่บเอาพอถือกล้องให้ก่อนเอาแม่เขามากินแม่ลิลลี่เข้ามากินข้าวนะ <laughs> เอาลูกละมานั่งทั้งพูดรถ
อาหารกิน
เออ
ไก่ย่าง
ครับ มา
ส้มตำมะนาวก็กินไก่
แล้วก็ทำชีวิตตามปกติไปเลยนะลิลลี่นะน้าก็ไลฟ์สดทิ้งไปกับ FC อยู่นี่แหละ แล้วก็กินไปตามธรรมชาติไปเลย
มาเพมากินกัน
มามาเซียวมา
มาเจาะ
เออมา
เจาะ
พี่น้องก็คุยกันไปเด้อครับเด้อมาทางนี้ก็กินข้าวมาที่นี่
มักหมักไปกับน้อย
<laughs> เออ
นะ
เดี๋ยวสิเอาให้ดอก <laughs> หน้าที่
บกะลี่ลูกบ่เทนเมียเพิ่นเมื่อกี้เอาบ่เฮาสิเอาใหายว่ะ
รับผิดชอบกันนะ <laughs>
เขาจะเอาใหายเจ้าคนหนึ่งว่ะ
ถ้าแม่เซียวมากินน้ำกันมาเนี่ย
โดย
เอา
เป็นแค่เพชรว่า
<laughs> อ๋อไก่เลย
มาเลยมากิน
เจ้าก็กินได้บ่มอน
มา มาเลยเว้ยมากินน้ำเองโตนี่เนาะ
แม่ยังกินบ่ได้จะดีเลย
อ๋ออ๋อเออเออเข้าใจแล้ว
กินได้
ต้นกระเพาะเรา
ต้นนั้น
ฮะ
มันเป็นโรคกระเพาะบ่
เรากินบ่ได้จัก
เดี๋ยวจานใส่จาน
นักนะ นักกว่าเก่าอะไรถึง
ได้แล้ว
เด้อพี่น้องเด้อธรรมชาติไปเลยเด้อครับ แซ่บ
อ๋อ
ไม่ได้ล้างกล้องอะไรนะ
ไข่ห่อนๆมากครับ
อยู่ก็ไปอยู่เลย เพื่อนก็ไป
สละแล้ว
เออ
มาขัดหน่อยพอไปเลย
ก็ไปกับลูกสาวหลานกัน จะสิผ่านบ่ผ่านเลยสัมภาษณ์ก่อน ถ้าไปอยู่น้ำหมู่วะ
ไปอเมริกาเด้
ผู้ใดไปไม่กลับว่าผัก
เออเราบ่มอง
จะสิผ่านบ่ผ่าน
ไปมีการ ว้ามาสั่งคลิปเรียกแบบนี้
อันนั้นแหละ
โอ้
จะกินได้
นี่มาเพชร
เพชรอย่างนี้เลย เป็นเมื่อ ตั้งโมงหอดมันจะไปนอนใส่ไปนอนบ่
บุรีรัมย์
นอนบุรีรัมย์
เอากินลูก
จะไหนไป
เดี๋ยวว่าเปลี่ยนใหม่มั้ย
5,000 ไปกลับบ่
เอาเลย
เด้อกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคน
ตาไก่แม่เกียวคือเจ็บหรอ
อย่างซุปนี่คักนี้
ไก่ตัวนี้เจ็บ
ซุปคักเลย
มันซุกลนเด้อันนั้นมันซุกใหม่ๆกับโบยค่ะคนใดแล้ว มันซุกลนแดงอยู่
โลเท่าไหร่เรา
เออ
เคยถึง
แบบจัดการแล้วลูกคุณทาง
บ้าอย่าแนะนำ
เด้อกระสอบทหารนั่นเด้อ
บ้านเป็นหมดเลย
เดินก็มีลูกจัดการโลด
มันบอกจะได้ มึงเอาพระทางเรื่องจะหน้าแต้มหมดเลย บอกกินบ้าเขานั่นไง
4 ปี 5 ปีแต่ยังเป็น
มิจะโมง
โอ้
ทุกล้อ ทุกทาง
อันนั้น2 ทุ่ม 8 โมงตอนใจเบิดได้2 ทุ่ม เขาย่านกัน เขาบ่หายกันเขาบอกกลัว เอามาไป
ปีมันเป็นที่ว่า จัดจ้านนะลูก
ด้วยประทุมมาโต
มันโลกอะไรมันก็โต
ข้าวป้าย30 ป้าย40 ป้าย หลายหลายอย่างหลายแบบหลายแบบ
มาเด้อพี่น้องแซ่บ
เทศกาลอะไร เจ็ดแปดสิบ
สงกรานต์เนาะ
เออ มันไม่ได้นำ มากูบอกกูกล่าวนะกูเห็นอารมณ์เอาเลขยังมาไปหันไปนี่
มันทุกมากกับทุกปากมาก
จะมาจังมือนะ มา มา
เยี่ยมปู่ชื่อ หรือบ่สำบาย
มันปู ด้วยก็ช่วยป้า ทะเลนั่งทะเลนั่งลงทะเลถูกได้ เรื่องโม่
ร่างกาย
ไปทางไหนไปขึ้นไปขึ้นโมงเลยตักไปเดียว
แล้วก็เจียวครับ
ขับนะเราเรียนวันเลย ค่ะกินหอยมาว่าซื่อๆนะ
เสียงก่อนก่อนเลยพี่น้อง
ดังเลยเสียงลงตอนต้นก็เลย
อืม
ดังแรงเนาะไม่ได้ยินยังนะ
มากินของกันทุกคน
ไก่บ้านเราที่โตเท่าไรเลย
ใจยัง
เดี๋ยวปิ้งไก่
เห็นไหม
โคตรแพง
ของโล
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นแล้ว
150,000 160,000
อันนี้190แสนเท่าไรแสนเก้า
แม่เซียวไม่ว่าไล่สวดกินไว้บ่ได้แม่เซียวเนี่ย ไล่สวดให้พี่น้องคุยกันเองนะ
ร้อยหนึ่ง
อืม
หก
มันยังคนมัน
630ร้อย
เอานี่ของแม่เซียวเลยลูก
พันหนึ่ง
อืม
ตามสี่
ของใคร
200กระแสเช้า
ของแม่เซียว
เออของใครกินรอดเนี่ยแม่จ่ายเงินของใคร
ดูจางตัวน้อยตัวใหญ่
กินโลด โลดลูก
ตัวใหญ่กว่าแสนห้าแสนเจ็ด
ขนมเองอ่ะเองแกะมีกระปักแม่ โค้งที่อะไร
เอาแล้ว
เอาเด้อ
เอาแล้วเป็นว่าบ้าเนี่ยเรียนทางได้
เอาแล้ว
เอาแล้ว พอแล้วกินแล้วบอกเขาเที่ยวนะ
บ่ยากหรอกสีน้ำใส่มันก็ไหลออกลงเป็นห่อมาค่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องง่าย
น้ำตรงมันกำลังไหลลงไปแล้ว
แล้วไก่เข้ามาเอง
เมื่อเห็นไก่ก็ขอปี๊บนี้ได้เบิด นะเป็นจุดเนี่ย
เออมันหวาน
หมักหวาน ออกมาเป็นโมง เที่ยง
แวะทุกทาง เซเว่นแวะทุกปั๊ม แม่เหี่ยวตลอด
ไปกินน้ำ
ก็ไม่เคยกินอย่าง นี่ของยายดู แล้วก็แวะถึงทะเลไง
เอาเลยครับที่นี่ เอาเคียงล่างมือ
งานของแม่มือละไหนนะ งานของแม่กี้มือละ
มันก็ออกก็
เดือน 2 เดือน 2 ต้น อาศัยอยู่ ก็จะได้กินข้าวกินน้ำด้วยกัน เวลาเมื่อสบาย ก็อยากมาเมื่อก็มา
เราก็มาหาเงินอยู่บ้านเพิ่น
เมื่อก็เจอกับเพื่อนใหม่
แล้วเขาก็ใช่ค่ะ
เอาคนใหม่ หาคนใหม่มา คนงานใหม่มา
เพื่อนตอนแคมทางเงินสินั่งก็ได้
เออ เสร็จแล้วมันเริ่มมาขายตลาดแล้ว ขายเรือมันมาขายตลาด
เลย
เลย แต่ที่เราเห็นที่บ้านของเรา
เพิ่นเฮ็ดขนมเป็นได้ไหม ขนมไทย ขนมหยังเนี่ย ไปอุดหนุน ขนมหยังเราก็เป็น
ขนมไทยโกโก้
เออ
อะไร
เฮ็ดเป็น
แซ่บมาก
คือมาเฮียนซื้อแดง
ครับ
วัดเป็นดอกบัวดอกบัว คือขายเสื้อ ที่เขาเห็นที่บ้าน
คนทั่วก็คนตะแกะเนาะ
ที่บ้าน ว่าเราก็เลยถามเลย
ถ้าแขกที่บ้านคือ
เออแก้มเดียวเลยออกเลย
แซ่บเนาะวันนี้เนาะ
จับกันใหม่
เออ อยากให้นั่น แซ่บพี่น้อง เอาโอเค สาวมนคุยกับหมู่เนาะ ครับ